กะทิชาวเกาะเข้มข้นหอมมันที่หนึ่งในใจคนไทย
คุณผู้ชมครับช่วงนี้กลับมาติดตามกันต่อนะครับวันนี้มีหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีเจ้าสัวเปรมชัยกับพวกนะฮะคุณอามคุณผู้ชมด้านหนึ่งเลยก็คือนพดลคนที่เคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาอิตาเลียนไทยเป็นคนที่ มีการประสานงานไปยังผอ.กาญจนาเจ้าตัวยอมรับนะฮะเมื่อวานนี้ดอดเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่แบบเงียบๆเพราะตัวเองบอกไม่อยากจะเผชิญหน้ากับสื่อมวลชน
ครับ อืม ครับ
ก็เลยบอกตำรวจตรงๆเลยขอเข้าไปพบแบบส่วนตัวนะไม่มีใครรู้เลยส่วน
ครับ
ตัวเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือข้อหาที่ตรงนี้เตรียมจะแจ้งเพิ่มกับนายเปรมชัยก็คือทารุณกรรมสัตว์ด้วย
ครับ
อีกด้านหนึ่งวันนี้ที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมก็คือการเข้าไปค้นนะฮะเพื่อที่จะตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีการชำแหละเสือดำที่เห็นเป็นซากในตรงจุดไหนบ้าง อีกด้านหนึ่ง
ครับ
ก็คือพื้นที่ภูเรือจังหวัดเลยเนี่ยที่ออกมาจากคลิปเสียงแล้วมีการพูดคุยกันว่าเจ้าสัวเปรมชัยยังมีพื้นที่อีกหลายพันไร่
ครับ
อยู่ที่ภูเรือจริงหรือเปล่า
เห็นบอกเป็นเขาทั้งลูกเลยนะอืม
แล้วมันก็ติดกับ ป่าสงวนเนี่ยบางพื้นที่ด้วยรวมถึงมีรีสอร์ทที่ชื่อว่ารังเย็นรีสอร์ทอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ฮะคุณผู้ชมความเคลื่อนไหวก็คือท่านศรีวรานะฮะท่านรองผบ.ตร.ลงพื้นที่ไปที่ภูเรือกับอำเภอด่านซ้ายนะฮะเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่และกรมป่าไม้เพื่อพิสูจน์ทราบ จากข้อมูลเนี่ยท่านบอกว่านายเปรมชัยเนี่ยถือกรรมสิทธิ์ในพื้นที่อำเภอภูเรือมีชื่อโดยตรงใน5แปลงฮะเป็นโฉนดที่ดินในตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือบอกอันนี้ซื้อมาจากชาวบ้านโฉนดออกตั้งแต่ปี 2543 ครับเป็นการออกที่ไม่มีเอกสารหรือที่ดินมือเปล่า ส่วนรีสอร์ทที่ว่าเนี่ยรังเย็นรีสอร์ทเนี่ยคุณอามนี่
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ชื่อนายเปรมชัยครับ
อืม
แต่เจ้าของเนี่ยปรากฏชื่อของผู้เป็นบิดาแทนก็คือนายชยุทธกนสูตร เป็นประธานกรรมการแล้วสภาพที่นี่เป็นภูเขาอยู่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอภูเรือกับอำเภอด่านซ้าย เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลยเนี่ยระบุว่าเขามีหลักฐานสำคัญที่เป็นนส3ก147 แปลงเนี่ยปรากฏทั้งหมด147 แปลงออกไม่ชอบด้วยนส3ปี 2547 แต่ยังคงเหลืออีก 16 แปลงที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกรมพัฒนาที่ดินว่าที่ดินที่ว่าเนี่ยเป็นที่ดินภูเขา ความลาดชันหรือเปล่านะครับ
ครับ
ปรากฏพอหลังเพิกถอนเนี่ยตกเป็นที่ดินของป่า ประเด็นคำถามตอนนี้ที่สังคมสงสัยว่าเอ้ยถ้าสมมติมันมีการเพิกถอนเป็น10 ปีมาแล้วจริงอย่างที่ข่าวออกมาเนี่ยฮะ
ครับ อืม
ทำไมรีสอร์ทนี้ยังมีการดำเนินกิจการอยู่ไง
เออนั่นสิ
ใช่ไหมฮะหลังมีการเพิกถอนเนี่ยจะสามารถทำประโยชน์กิจการได้หรือไม่อันนี้ท่านบอกว่าเป็นหน้าที่ของกรมป่าไม้ต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับส่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบเบื้องต้นที่ดินดังกล่าวถูกเพิกถอนไปแล้วจริงๆครับ
อืม